ในกรณีที่ขึ้นเป็นไฟสีส้มแบบนี้นะครับให้ถอดหลังคาออกนะครับ แล้วถอดโม่ออกนะครับเสร็จแล้วก็ให้ถอดปลั๊กด้านหลังออก แบบนี้นะครับแล้วก็ทำการคว่ำ คว่ำตัวเครื่องไอห้องน้ำแมวนี้นะครับ นะครับให้สังเกตตัวเซ็นเซอร์นะครับจะมีสองฝั่งนะมีเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับกับเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับให้ดูว่ามีสกอตเทปนะครับสกอตเทปจากโรงงานนะนะพาดอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้ามีนะครับให้ทำการตัดออกนะครับตัดสกอตเทปออกแต่ถ้าไม่มีนะครับ ให้ใช้ผ้าเช็ดนะครับเช็ดแล้วลองเปิดเครื่องดูใหม่ว่ายังขึ้นแดงอยู่ไหมนะ ถ้าถ้ากรณีที่ขึ้นสีแดงนะครับให้ทำการ เปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับหรือฝั่งนี้ก็ได้นะครับให้ทำการเปลี่ยนดูนะครับฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะ ดูว่าหายไหมนะครับ วิธีเปลี่ยนนะครับให้ทำการขันน็อตนะครับมันจะมีน็อตนะครับหัวกับท้ายนะเป็นน็อตแบบนี้นะครับอยู่ฝั่งนี้ฝั่งหนึ่งและฝั่งนี้ฝั่งหนึ่งนะครับให้ทำการขันออกนะครับ ขันน็อตออก ด้านหลังจะมีสายสองสายแบบนี้นะครับให้ทำการดึงออกนะครับมันจะเป็นกิ๊บล็อกเฉยๆนะดึงออกได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับที่เราสั่งจากร้านไปใหม่นะครับ เสียบเข้าไปนะครับเหมือนเดิม แค่นี้นะครับ แล้ววางไว้ที่เดิมนะครับเสร็จแล้วก็ ลองเทสดูนะครับว่าไฟหายเป็นไฟสีส้ม หายไหมนะครับ แล้วก็ขันน็อตครับสองตัวเหมือนเดิมนะครับฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ หลังจากทำการเปลี่ยนเซ็นเซอร์นะครับก็ให้ประกอบกลับเข้ามาแบบนี้นะครับใส่ตัวโม่เข้าไปนะครับเสียบปลั๊กนะครับแล้วลองเปิดเครื่องดูนะ ไฟต้องกระพริบเป็นสามสีแบบนี้ก่อนนะครับเบื้องต้นนะครับ หลังจากที่โม่หมุนเสร็จแล้วนะครับไฟจะขึ้นเป็นสีขาวนะครับ แบบนี้ครับถือว่าโอเคครับผ่าน